อ่ะ solid ร้อยห้าแรงนะครับอ่ะยันม่าร์ solid ร้อยห้าแรงมีคนหาไหมครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับอ่ายางหน้าขอบยี่สิบสี่ยางหลังโอ้ทำไมเส้นใหญ่จังเลยเนี่ย อ่าเป็นรถคันใหญ่มากๆนะครับใครมองหากันอยู่ไหมครับอ่ะดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับส่งปีละแสนสี่หมื่นบาทนะครับมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะผ่อนอยู่แค่หกปีก็หมดงวดนะครับอ่ะ อยากรู้ไหมครับว่าคันนี้กี่ชั่วโมงครับเจ็ดร้อยเก้าสิบชั่วโมงครับเป็นรถปีหกเจ็ดเลยนะครับคุณลูกค้าเป็นรถปีหกเจ็ดเลยนะครับใครมองหารถใหญ่ๆผ่อนได้นะครับอ่ะมีมาฝากหนึ่งคันนะครับอ่ามีด้านหน้าอย่างเดียวนะครับอ่าแต่เป็นราคาที่เร้าใจเลยใช้เงินแค่ ห้าหมื่น บาทก็ออกรถได้แล้วนะครับใครมองหารุ่นนี้อยู่ถือว่า อ่ะเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเซลล์อ้วนจะขับให้ดูนะ <laughs> ปกติก็จะไม่ค่อยขับหรอกครับแต่คันนี้มันใหญ่น่าขับมากๆนะครับเดี๋ยวจะขับให้ดูครับอ่าตัวนี้เป็นระบบธรรมดานะครับอ่าไม่มีไฟฟ้านะครับ โฟร์ wheel ก็เป็นธรรมดานะครับอ่าไฮดรอลิกก็เป็นธรรมดานะครับอ่าใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นตัวหนึ่งห้าแรงร้อยห้าแรงนะ อ่ามีลิฟต์ออโมติกด้วยนะครับแล้วก็นี่ไฮดรอลิกตรงยกฐานขึ้นหน้าหลังก็เป็นธรรมดานะครับ อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบชั่วโมงงาน อ่าเดี๋ยวนะครับไมค์กำลังจะขึ้นอ่ะนี่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองชั่วโมงงานนะ อ่ะสภาพถือว่าดีมากๆนะครับเดี๋ยวขับให้ดูสักรอบสองรอบนะครับ อันน่ะเสียงดีด้วยอ่า ครับเพราะชั่วโมงก็เพิ่งเจ็ดร้อยกว่านะครับ ทำไมมันใหญ่อย่างเลย <laughs> บังไปหมดเลยใหญ่มากๆนะครับคนที่ชอบรถใหญ่นะครับถือว่าโอเคมากเลยนะครับคันนี้ อ่าฮะเสียงนิ่มๆเลย ใหญ่มากๆเลยพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ประจำร้านเลยนะเนี่ยร้อยห้าแรง ใหญ่มากๆอ่ะขับแค่เดินหน้ากับถอยหลังนี่แหละ <laughs> รอบเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวลงรีวิวต่อนะครับ อ่ะใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับอ่างานอ้อยน่าจะเหมาะนะอ่ะงานปรับดินนะครับงานอ้อยนะครับน่าจะเหมาะเลยนะครับอ่ะ อยากรู้ราคาใช่ไหม <laughs> บางท่านก็บอกเซลล์อ้วนยังไม่บอกราคาเลยอ่าอ่าเซลล์อ้วนขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาท อ่าแล้วก็มีส่วนลดให้นะครับส่วนลดให้อยู่ประมาณ อ่า สามหมื่นนะครับสามหมื่นนะครับ อ่าลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะ อ่าครับหักส่วนลดหักอะไรเซลล์อ้วนแล้วก็อ่าใช้รถออกอ่าใช้เงินออกรถอยู่ อ่าห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะสนใจก็โทรหาเซลล์อ้วนได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์หกสี่สี่สามศูนย์ นะครับ ยันม่าร์ solid ร้อยห้า แรงนะครับ ร้อยห้า แรงนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์หกสี่สี่สามศูนย์ นะ ส่วนใครมองหารุ่นอื่นอยู่ครับ เป็นคูโบต้าแปดแปด แล้วก็มีนะ คูโบต้าแปดแปด ก็ใช้เงินออกรถอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ก็ใช้เงินออกรถอยู่ ห้าหมื่น บาท เอ็ม ยู สี่เก้า ใช้เงินออกรถอยู่ ห้าหมื่น บาท <laughs> จำ จำแทบไม่ได้ งงตัวเองอยู่ <laughs> ต้องสะกดไปด้วยนะครับ อ่ะ นี่ เอ็ม แปดแปด นะ ชั่วโมงงานอยู่ ห้าร้อย กว่านะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ใช้เอาเงินออกรถอยู่ ห้าหมื่น บาทนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ใช้เงินออกรถอยู่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ใครที่สนใจผ่อนนะ อ่า โซลิดนะครับ ยันม่าร์ solid อ่า เซเว่นมี เจ็ดสิบห้า แรง แล้วก็ ห้าสิบ แรงด้วยนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ อ่า สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ อ่ะ นี่ เจ็ดสิบห้า แรงครับ นี่ สิบห้า แรงก็จะผอมลงมาเล็กลงมานะครับ อ่ะ ใครสนใจโทรหาเซเว่นด่วนๆนะครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์หกสี่สี่สามศูนย์ นะครับ รถไถมือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ชอบคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาเซเว่นด่วนด่วนด่วนนะครับ <laughs> ทำไมด่วนเยอะจัง อ่ะ โทรหาเซเว่นด่วนๆนะครับ ชอบคันไหนนะครับ มีรถแทรกเตอร์มือสองให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ มีแมคโครด้วย เมื่อวานเนี่ย เอฟ ซี บอกช่วยรีวิวแมคโครให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเขาจะรีวิวนะ อ่า วันนี้ก็ อ่ะ สามแสนสองหมื่นบาท เดี๋ยว เดี๋ยวจะค่อยรีวิวให้นะครับ ใครทำงานก่อสร้างอยู่ ก็อุดหนุนได้ครับ ทุกอย่างปกตินะ อ่า ไม่ได้ใหม่นะครับ ไม่ได้ใหม่มากครับ แต่ทุกอย่างปกตินะครับ อ่า สนใจก็อุดหนุนได้ รถเก่าญี่ปุ่น อ่ะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ คันนี้ก็ปรับราคาลง หกหมื่นห้าพัน บาทนะ มีบุ้งกี่ด้วย หกหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ โทรหาเสียวันได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์หกสี่สี่สามศูนย์ ครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ โทรหาเสียวันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ